สวัสดีครับ มารับชมขบวน 172 นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ะป๊าสตอรี่ครับ แล้วก็ช่องป๊ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็มารับชมขบวน 172 FC ท่านใด หรือช่อง YouTube เพื่อนๆท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป๊ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับ ก็ออกมาแขวนห่วงให้ขบวนรถครับ รับชมครับขบวน 172 ครับ ลูกตราเบอร์ 17 ก็ได้ลูกตราเบอร์ 17 ครับ ผ่านไปแล้วครับเป็นขบวน 172 FC ท่านใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป๊ะป๊าสตอรี่นะครับ แล้วก็ช่องป๊ะป๊าพยอมมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้กับบรรยากาศ ที่สถานีครับ สวัสดีครับ
72ผ่านมาทางน้อยสอง